यो दन्त लोक खान हैन हुन्छ हो हैन हो त हैन यार चल्न नपो नि भयो माते र के छ त्यही जानकी हो नि त के गर्दा मलाई मम्माले भन्नु हुन्छ मान्ने हो यो त्यसको कुरा हो नि त होस्किदा अलाई चाहिएको यार ข้างข้างชกตแล้วก็ข้างมาก็คือลูกเดียวแล้วก็ก้อ็หล่อบุเก็บุเก็ตโซ่เขาไปมาาข้างข้างที่อันนี้อันนี้มาจ่อยร้องมาจ่อยร้องนะที่ชกตมาระโบใช่ใช่เบอตรเล่ทัวร์เวลเบตเล่้นบอตรเล่ัวเวล่าดอะลาพักก้อนนี้อ้อนนี้มาสุยเด็กพี่คันขี่นว่าอะไรห้องเดอะพุ่งตรงไหนอ่ะเดอะแค่ทะลุเยอะ

ใช่แต่ว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าแยก